ธันวาน้อย อาบน้ำแล้ว แล้วก็พาลงมาสวน อลีก็มาเล่นนำ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องหลีก็เอาถ่านมาขายให้พี่น้องเอ้ย รับจ้างอันตัดไม้ให้ยังบ่แล้ว กำลังอยู่มาให้ พ่อดาวกำลังหดสวน ถ่านแม่น้องนัชชาพี่น้องเอ้ย เอามาขายให้ พอได้ซื้อข้าว อยากบ่หลีด หาบิดกินให้หมากน้อยมันนะ บิด บิดกิน เอาแม่มิว เอาหมากน้อยมัน ล้างกันเด้อ พอดาวว่ะ เอาโลด มันแมงบ่ แมงก็บ่เอา นี่นะ นี่มิวมาพอดีเป็นตาซัง
หมากแตงจ้ะ
หมากแตงเบิดอะไร หมากแตงลาย ลงมาเลาะสวน หมากได้น้องลีด สบายดีครับ สบายดี สบายดีปะลุง ลูก สบายหน่อย สบายดีปะลุง ถูกก่อน
อย่ากัดได้
ให้มิวไปล้างให้ติ ลิด
เอามิว
ล้างให้เชียวแน่ หมากแตง อ่ะ ถูจ้าปะลุงก่อน สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง สนใจนำหมากแตงผู้
สบายดีปะลุง
พุบไปล้างทำบุญติ <laughs> มิว
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงดู ถูจ้าปะลุง ยังอยากได้อยู่ดีเลย ไปเอานำมิวไป เอาพาไปเอานำมิว น้องลีก็โดนๆ ได้ออกมาหาน้อง ได้ออกมาหาพ่อ ดีก็ได้ น้ำเฮาจะขุ่นเลยเนาะ กรองได้อยู่นี่ บ่ได้ สองบัวไปเลย ต้นมะกะทินกำลังงาม ทิน เป็นจั่งใด เอามีดบ่ กัดหรือบ่ กัดบ่ได้ กินอยู่บ่ ห้ามกินอยู่บ่ อยากเอามาให้แม่ได้หลีเด้อ มึงดูลูกนะ แพงอะเด้ เอ้า กัด นึกว่าสิเอามาให้แม่ เออ มาหากินหมากแตงบ่ลูก มากิน เพราะว่านั่นแหละ น้องสาว ห้วย ขึ้นย่างซีเซเซแล้วพ่อน้องหลีด สองสอบบ่ 10 พัน ก็บ่แพงปานใดดอก แล้วก็บ่บอกอีกได้ เออ สองขาสามขา เออ
ให้ได้เนาะ
หลีดฮู้บ่อายุพ่อจักปีน่ะ เออ บ่ฮู้ แม่น้ำผู้บ่เป็นลูกเพิ่นฮู้ จักปีพ่อว่าซั่น
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง แล้วว่า 2 ปีครึ่งแล้วนะ หลักเขาได้พ่อใหญ่ หลักห้าเลยได้หลีเลยพ่อนะ
ส่วน
50 ฮะ เกิดปีกระต่ายบ่ โอ้ เกิดปีกระต่ายพ่อน้องหลีดนะ หลัก 50 แล้ววะ เออ เพิ่นเบิ่งเป็ดนั่นแหละ อย่าพาอุ้มมา แม่น้ำไปเอาเงินให้พ่อก่อน อุ้มล้อเล่นเท่านั้นแหละ คือถ่านเพิ่นเอามาขายให้เฮา เบิ่งก่อน เบิ่ง ซื้อไว้พอได้ดังพี่น้องเอ้ย อยากซื้อไว้อันหลายกว่านี้อยู่ เพราะว่ายามฝนนะมันเฮ็ดยาก เฮาก็บ่ค่อยมีไม้หลายนะ แม่ย่าก็ลงไว้ พอได้ซอยดัง ถ่านเพิ่น
บ่ได้ดอก วัดนอกเลย
ป้า พ่อใหญ่อ๋อย ขายถ่านสองสอบ อ่ะ ลีด เอา เอา ลีด ห้วย เพิ่นสิว่า
เอา บ่ พอเอื้อย เอื้อยแน่
เออ
เอื้อย เอื้อย
ใช้พ่อใหญ่อ๋อยเอามา
ขายถ่าน
ซื้อข้าวจักกิโลบาดนี้
มันลง 3 โล 4 โลอย่างเงี้ย
โอ้ย เขาว่าบ่แม่นดอกเขาว่า
โล 15,000
ซื้อเบิดนี้ สิไปซื้อข้าวเบิดเลยบ่
ที่เขาซื้ออยู่ครับของเขาเนี่ย
เออ เอ้า ไปมาทางนี้ผัดเห็นนั่นนะซะ ใจ ไปไล่งัวบ่
กับกับ
น้องหลีน่ะเติมเป็นรายเดือนหรือเป็นรายหยัง
เติมเป็นบัตร
เติมเป็นบัตร คือบ่เติมเป็นรายเดือนจังคุ้ม หรือว่าเว้าเรื่องอัน
รายเดือนค่ะ
ใช้รักหยังซะ
แล้วก็
กับ 100,000 เฮ้ย
เขาเคยเติมเฮาหลีได้ 10 กว่ามื้อ
บ่ได้ของแม่น้ำได้หลาย ได้เติมมาได้
เติมน่ะมันได้ 80,000 แต่ว่าเฮาเล่นนะประมาณ 10 มื้อก็เบิดแหละ
โห ของแม่น้ำนะเหอะ ได้เหอะ ได้หลาย
80,000 เอา
น้องดีได้ 14 ปีหน้า 15 แต่ว่า 14 นี่ก็เฮ็ดบัตรได้แหละ
ใช่ ของเฮายังเฮ็ดได้
เอามีไปซื้อบัตร ไปซื้อหนี
เป็นหนี้กัน <laughs> ลีดไอสิเอาไปซื้อบัตรบ่
บัตรมาเติมแล้วมันซื้อ
สมัคร 3 มื้อบ่ 3 มื้อ 10,000
สมัคร 2 มื้อ ถ้าสมัคร 3 มื้อเขาเล่นเป็นมื้อเดียวน่ะ
มันบ่แฮงเนาะ คันเฮาไปอัปโหลดอิหยังแฮงก็เสียแพง
เฮามีแต่เบิ่งเฟซ เบิ่งติ๊กต็อก แล้วก็แชท แล้วก็เบิ่งยูทูบ บ่ได้ค่อยเล่นเกม
ของเฮาเนี่ยค่ะ ว่าเน็ตเบิดก็เล่นบ่ได้เลย เล่นหยังบ่ได้ แชทก็
อายุส่ำกันได้นี่พี่น้อง
แชทบ่ได้คือกัน
น้องหลีกับน้องมิว หรือว่ามิวลื่นบ่
15 แล้ว มิว 15 เดือนหน้า
น้องหลีหาก็ 14 ถ้าแม่นอยากเฮ็ดบัตรก็เฮ็ดได้ เฮ็ดบัตรอันน่ะ
เฮ็ดได้ เฮายังเฮ็ด
บัตรท่องเที่ยวนะ
ได้ว่าสิไปหาบ่ได้ไป
เก็บเสื้อผ้าเขาแล้วเก็บออก
<laughs> เบิ่นแนวใดเลยบ่อยากไป ตอนแรกสิไปทำงานน่ะได บ่ได้ไป ก็เลยเฮียนต่อแบบนี้ ดีแล้วเฮียนต่อ ให้มันจบ ม.หยัง ม.5 ม.6 ม.7 อีก 2 ปีคันแม่นเฮียนกันเนาะ
ม.5 เอ้ย ผัดเฮียนอยู่ ม.3 ผัดเฮียน
นำ มิวเอาขึ้นรถนำแน่ ไปเอาเมือนำเด้อ ไปหาผู้สาวเด้อ นั่นน่ะ
เออ นั่งอยู่ที่นั่ง อึบ ครับ ไป เมือ
ซิ่งซิ่ง
ไปเมือ
ไป
บิด บืนบืน
มิวน่ะยังเฮียน น้องเหรียญบ่ได้เฮียนแล้ว อ๋อ สิไปซื้อบัตรเติมเงินบ่มิว บ่คิดฮอดแม่บ่ลูก บ่คิดฮอดแม่บ่
ไป ไป ไป
โธ่ ขึ้นรถไปนำเอื้อยเสย บาดนี้บ่แนมฮอดหาแม่ พี้แม่อยู่พี้ลูก <laughs> เออ ว่าเบิ่งสิเปิดประตูฮั้วให้ซะ สิบ่ไห้บ่ ลองขี่ไปเบิ่งดูมิว จังโง่มาจักหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ่คิดฮอดแม่บ่น้อ ก็บ่ไห้เลยได้ ลองไปเบิ่งดูมิว สิไห้บ่ นี่ บ่ได้ไปซ้ำบัดนี้ เออ บ่ไห้นำแม่เด้อ ไปนำเอื้อยก็ไป บ๊ายบาย โอ้ย นี่ เอาไปแล้วบัดนี้ บ่เว้ไห้เลยเนาะ มักขี่รถนะพี่น้องเอ้ย ความมักมันที่หนึ่งรถ คันว่ารถนะ ซี้ใส่รถ แนมหาแม่อยู่บ่เนาะ ไห้อยู่บ่เนาะ แท้ไปไกลเลยได้ ก็พาไปไกลเติบ คันเห็นคันฮู้ว่าพาไปหยอกๆ เด้แฮงก็อยากไปนำเขา อายุไล่เลี่ยกันพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องมิวผัดอันครอบครัวฐานะผัดดีกว่าหั้นนะ ก็เลยได้ฮ่ำได้เฮียน พ่อแม่เขาส่งเสริม คือครอบครัวน้องหลีก็เท่าที่เห็นหั้นแหละเนาะ หาข้าวกินค่ำ พ่อน้องหลีก็เอาถ่านมาขาย พอได้ซื้อข้าว เออ <laughs> เด้อๆ สิอายุเพิ่นเด้อ ปะ ปะ ปะเมือ ปะ ปะ มาหาแม่ปะ ไปหาแม่ปะ ไปหาแม่ปะ
จับเสื้อ
<laughs> โอ้ย อยากไหวนำเขา ไปหาแม่ปะ แม่พาไปกินนมปะ
ไปบ่
โอ้ย เอ้า บ่อยากไป นี่ว่านี่ บ่ได้เมือดอก กูกอดคอไอ้มิวแหละ นี่ นี่ เฮ็ดจังไดลูกบัดนี้ มา มา อยู่นำแม่ให้เอื้อยเมือซะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแม่ ไปอยู่นำแม่ ไป
โอ้ย
ไปนำแม่บ่
เออ แต่สั่งเนาะ <laughs> สิไปนำเอื้อย พาเมืออีหลีสิไห้หาแม่อยู่บ่เนาะ ดราม่าท่วมจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายไห้มันอยากเมือนำเขา กระโพดกระโพ เฮ้ย บ่คิดฮอดแม่บ่เมือนะ อยากเมือนำเอื้อย อยากขี่รถหั้นแหละ หลักๆ ก็ได้ มันเป็ดไก่นี่ ลมดีหรือยัง เช็ดเอาน้ำตาน่ะ มาแล้วเพิ่นอยากเมือนำเขา ว่าสิลองเบิ่งซื่อๆ แม่ก็ได้ เอื้อยเมือแล้วลูก เมือแล้ว จักหน่อยเอื้อยมาเล่นนำใหม่ มาเล่นนำใหม่ มา ผู้ย่า ผู้อยู่นำย่า ผู้นั้นย่ากะอยากเมือนำเขา ขี้ดื้อน้อย ขี้ดื้อน้อย ทำไมน้อยขี้ดื้อ อยากขี่รถนั่นแล้ว อยากขี่รถ
บ่ได้ขี่รถนำเขา
เน่าบ่ มื้อนะฮะ มื้อนะเฮาเห็นอันเขาอันมาซื้ออันนี้แล้ว
ฮะ โรงเรียนนี่ประโฮมไว้
ฮอดพอโลแล้ว
จักตัวได้หลายปีเลย แกสุดเพื่อนสุดประโฮมไว้หั่น
แตงน้อยมาตำ
มาขาย กองเดียวก็ได้
เก็บไว้โลละ 20,000 บ่แม่
เพราะว่าทั่วโลกเลย โลละ 20 หรือ 15
อ่ะ คือถือแค่ซะ เดี๋ยวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม